นี่นะคะคุณผู้ชม
ครับ
ครับ
หมูดำดำตรงไหนคะเนี่ย
หมูดำคุโรบุตะเนี่ยคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจาก
<laughs> ข้องใจ
ครับ
ญี่ปุ่นแล้วขุนในเมืองไทย
เออ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็
อิมพอร์ตมากเลยนะคะ
ขนเขาจะดำแต่ไม่ใช่หมูป่า
อืม อ๋อ
แล้วก็จะมีห้าขาวก็คือมีถุงเท้าขาวมีหางขาว
ครับ
มีท้องขาวอย่างนี้
นี่นะคะคุณผู้ชม
ครับ จมูกขาว
ชื่ออะไรนะคะอีกทีพี่หลง
ครับ คุโรบุตะครับ
คุโรบุตะ
คุโรบุตะนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ผิวขาวเท่าพวกเราได้ไหมครับ
อืม
<laughs> ไม่ใช่
แต่หอมมากเลยนะคะคุณผู้ชมอยู่ในห้องส่งนี่แบบ
<laughs> ครับ
คือแบบพร้อมที่จะรับประทานเต็มที่แล้ว
หอมกลิ่นสมุนไพรใช่
ครับได้เลยครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าอยากนอกจากเมนูของก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยแล้วนะครับพี่หลงผมทราบว่าที่ร้านพี่หลงเนี่ยยังมีเมนูชาบูอีก
ใช่ครับจะเป็นชาบู
อืม
ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยก็คือว่า สั่งหมูสไลซ์
ครับ
จะมีลูกชิ้นมีหมูตุ๋นนอกจากนี้ก็มีเอ็นแก้วที่เป็นสูตรเด็ดของที่ร้าน
อ๋อเอ็นแก้วด้วยนะครับ
ครับ ครับ
โอ้แล้วก็ที่สำคัญคือท่านผู้ชมสามารถหารับประทานได้ง่ายเพราะฉะนั้นร้านพี่หลงอยู่ที่ไหนครับ
ก็ ร้านจะอยู่ที่ฟิวเจอร์มาร์ทห้างฟิวเจอร์มาร์ทพระราม3 หรือว่าตึกเดียวกับโฮมโปรพระราม3ริมถนนพระราม3เลยครับ
ครับ อืม
ครับแล้วก็เบอร์โทรที่ร้านติดต่อได้ที่ 026890080 หรือว่า 0865115001 ครับ
ทีนี้ก็ถึงเวลาที่น้องยุ้ยต้องชิมแล้วครับพี่หลง
ค่ะ
เชิญเลยครับได้เลยครับ
เชิญบริการน้องยุ้ยเลยครับ
เดี๋ยวบริการตัวเอง ตกลงสองชามนี่ของยุ้ยหมดเลยนะพี่หมอห้ามชิม
โอ้ ซะงั้นเลยพี่ไมเกรนขึ้นอีกแล้วเนี่ยไมเกรนขึ้นอีกแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค งั้นให้ชามหนึ่งแก้ไมเกรนนะคะ
แก้ไมเกรนนะครับ
หอมมากเลยคุณผู้ชม
จะเป็นยาจีนให้คุณยุ้ยก่อน
ให้น้องยุ้ยก่อนน้องยุ้ยชิมโชว์เลยครับ
นี่นะคะคุณผู้ชม ขอชิม
โชว์เลยครับ
คุโรบุตะ
ไหนดูซิคุโรบุตะเป็นยังไง
ตัวนั้นจะเป็นหมูตุ๋น
อ๋อนี่คุโรบุตะ
อ่า
หมูแดง
นี่มีเกากี้ด้วยนะเม็ดแดงๆนั่นน่ะ
เอ้ยหมูดำ เดี๋ยว
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
นี่นะคะคุณผู้ชมคุโรบุตะ คุโรบุตะจะมาอยู่ในท้องยุ้ยละ
นี่ครับส่วนอันนี้นะครับ นี่ก็เป็นลูกชิ้นเลยนิ่มไหม
นิ่มมากเลยค่ะ
ครับ
อร่อยนะอันนี้ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น อยู่ในท้องผมแล้วนะ
ค่ะ
ลองหมูตุ๋นดูครับ หมูตุ๋นก็นุ่ม
อืม
อืม อืม นิ่มมากเลยละลายในปาก
น้ำซุปที่มีเกากี้เนี่ยนะครับผมนึกว่ารสชาติจะเปรี้ยวอย่างเดียวจริงๆคือไม่ได้เปรี้ยวมากแต่ออกกลมกล่อม
อืม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ลูกชิ้นหมูนี่ก็คือเคี้ยวแล้วแบบว่านุ่มมาก
ครับ
อืม
แต่ว่า
จะเป็นหมูแบบ100%เลย
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะอร่อย
ครับ
พี่หลงมีเคล็ดลับอะไรคะในการแบบลวกหมูให้สุกทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อต้องรายละเอียดเยอะเลยครับใส่ใจต้อง
อืม
เพราะว่า
ใส่ใจมาก ฮะ
เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกนะพี่หลงบางทีอ่ะไม่รู้ว่ารีบลวกหรือว่าไงนะหมูตรงกลางจะไม่สุกจะเป็นแดงๆอ่ะพี่หมอเคยเจอป่ะคะอืม
อ๋อ
ใช่บางที่ก็แบบว่าโอ้ยแบบลูกค้าเยอะแล้วดูแลไม่เต็มที่อย่างพี่หลงนี่ผมทราบว่าไปดูแลร้านด้วยตัวเองเลยด้วย
อืมใช่
ใช่ครับ
อืม
ที่ทราบเพราะไปกินเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับร้านต้าหลง
ครับ ครับ
อยู่ที่
ฟิวเจอร์มาร์ทพระราม3
ฟิวเจอร์มาร์ทพระราม 3เบอร์โทรก็
ครับตึกเดียวกับโฮมโปรพระราม 3
ครับเบอร์โทรก็อย่างที่บอกไว้นะครับขึ้นให้แล้วก็ตอนนี้นะครับนอกจากเมนูอาหารเพื่อสุขภาพแล้ว การที่กินอาหารแล้วเนี่ยกิจกรรมอย่างอื่นที่ทำให้หายไมเกรนเนี่ยเรามีคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมไปดูด้วยครับพี่หลงไปดูด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
กำลังจะบอกว่า มันเกี่ยวกับ วันแต่งงาน วันแต่งงานเป็นวันสำคัญ
เมื่อกตัญญูแต่งงานกับกตเวที โลกใบนี้ก็พลันสวยงาม ทั่วแผ่นดินพื้นฟ้าเขตคามลำห้วยลำธารดอกไม้แมลงปอ เมื่อกตัญญูแต่งงานกับกตเวที ไม่นานก็มีทายาทสองหนอ กตัญญูตา คล้ายพ่อ กตเวทิตา เห มารดา ครอบครัวกตัญญูตาธรรม โลกนั้นต้องการเสมอมา กตัญญูคุ้มครองโลกา ธรรมะมาโลกาสงบเย็น
ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับในงานคอนเสิร์ตธรรมะนะครับวง G1 Band นะครับเพราะว่าการที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้ศึกษาเรื่องธรรมะนะครับหรือว่าเอาธรรมะมาร้อยเรียงเป็น
จีวันแบนนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ใช่แล้ว
คอนเสิร์ตเนี่ยมันหายเครียดหายไมเกรนได้เลยนะครับ
ใช่จากปกตินะคะไม่ชอบฟังเพลงแบบนี้นะคะเป็นเพลงโปรดเลยค่ะกตัญญูแต่งงานกับกรุณานี่นะ
อืม อืมกตัญญูแต่งงานกับ
เพราะมากเลยคุณผู้ชม
กตเวทิตานะโอ้แล้วแบบว่าโอ้โหแบบเอามาร้องเป็นเพลงได้อ่ะ
กตเวทิตา ลูกออกมาเป็นอะไร
เออนะ
ลูกออกมาเป็นคุณหมอสตอรี่
เป็นอะไรก็ ใช่เอาอย่างนั้นเลยเหรอนะครับ
ใช่แล้วนะคะอะไรดีๆก็อยู่ที่รายการเรา
แล้วก็สำห รับท่านผู้ชมที่มีอาหารเมนูสุขภาพที่อยากแนะนำเข้ามาทางรายการเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สามารถติดต่อเราได้เหมือนกันนะครับ ที่เบอร์ 0894909799 นะครับ แล้วก็แน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้พี่ดินป่ากับณภา
ค่ะ พี่ณภาค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของวง G1 Band นะครับ
จีวัน
ก็มาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ดูรายการเราต่อเนี่ยวันนี้นะครับ พี่ดินป่ากับพี่ณภาเนี่ยมาพูดถึงเทคนิค
ก็จะมาพูดถึงเทคนิคการ
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพนะคะ
ทั้งกายทั้งใจด้วยนะครับ
แล้วก็จะฝากความคิดถึงถึงชาวใต้ด้วย
ใช่ครับ ก็ดูคลิปให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็พักเบรกโฆษณาสักครู่ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับการดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ สำหรับตัวติ่งเอง เราก็ทานอาหารให้มีเนาะให้มีคุณภาพ อาหารที่มีคุณภาพก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย มีคุณภาพไปด้วยเหมือนกันนะคะ ในส่วนของ ร่างกายที่แข็งแรงก็ต้องมีจิตใจที่แข็งแรงเนาะ แล้วก็จิตนำกายด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องใจเนี่ยติ่งคิดว่าการให้ตัวเองมี ความสุขนะคะในสิ่งที่ตัวเองทำกับการงานกับ ชีวิตกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นเรื่องที่เราควร จะดูแลจิตใจเราให้ดีก็คิดว่าน่าจะโอเคนะ
ก็ง่ายๆนะหลักง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับก็
ค่ะ
นอนหัวค่ำ
อืม
แล้วก็อย่าเครียด
อย่าเครียดใช่ใช่ค่ะ
ครับ สำหรับชาวใต้นะครับพี่น้องชาวใต้เรา ก็ฝากกำลังใจนะครับ ก็เป็นปัญหาที่หนักหน่วงแต่ก็ยังไงคิดว่า ถ้าเรา ได้กำลังใจจากหลายๆภาคนะครับ ก็จะทำให้สิ่ง ร้ายๆเนี่ยได้ผ่านพ้นไปนะครับก็ฝากให้กำลังใจทุกท่านนะครับ
ก็สำหรับติ่งเองนะคะก็ คิดว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งมันก็มีผลกระทบทั้งกับร่างกายและจิตใจของพี่น้องชาวใต้อยู่แล้วนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้ ทุกท่านนะคะ พยายามรักษาใจ นะคะ ให้ มีความพร้อมแล้วก็ขอให้มีสตินะคะ แล้วก็ ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะ ซึ่งคิดว่าก็จะผ่านพ้นกับสถานการณ์อันนี้ไปได้ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่หมอกอล์ฟมากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์แนะนำดีสกินให้อะค่ะ
แหมเห็นไหมนะครับบอกแล้วว่าลองแล้วจะต้องติดใจ
ก็อะไรจะดีขนาดนั้นล่ะคะทั้งลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนต้านมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านสิวอีกด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวลบรอยเหี่ยวย่นอีกนะครับแล้วก็รู้ไหมครับว่ามันเป็นนาโนเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นซึมง่ายไม่เหนอะหนะที่สำคัญผ่านการตรวจสอบจากอย.แล้วนะครับ
อื ม ดีแบบนี้ลืมไปเลยค่ะที่ทำอะไรแพงๆแล้วก็มีผลข้างเคียงอะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะหาอะไรที่ดีๆต่อผิวก็อย่าลืมดีสกินครับ
ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ช่วงรับแขกสนับสนุนโดยดีสกินผิวดีง่ายๆไม่ต้องเลเซอร์ไม่ต้องยุ่งยากในขั้นตอนเดียว ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงรับแขกนะครับแล้วก็แขกรับเชิญที่น้องยุ้ยบอกผมนะครับว่าสาวสวยเป็นนักแสดงมากความสามารถนะครับอยู่ข้างๆเราแล้ววันนี้นะครับขอต้อนรับพี่ต่ายสายธารนิยมการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยไหมน้องยุ้ย
สวยมากเลยค่ะอืมสวยไม่ส่างเลย
สวยไม่ส่างเลยนะครับ
ไม่ได้เมาค้างนะสวยไหมคะ
นะครับพี่ต่ายเนี่ย ล่าสุดเนี่ยนะครับมีห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานพอสมควรแต่ว่าละครที่ผมเห็นล่าสุดเนี่ยเรื่องที่ชอบมากเลยนะครับโลมากล้าท้าฝัน
อ๋อที่เล่นเป็นคุณครูวิภาใจร้าย <laughs>
อุ้ยใจร้ายด้วยเหรอ
ไม่จริงไม่จริงตัวจริงแบบใจดีมากนะคะคุณผู้ชม
ใจร้ายนิดๆ <laughs> แต่จริงใจดีค่ะ
ใช่ผมยังนึกว่าพี่ต่ายแบบว่าคือผมรอดูจังหวะอยู่นะว่าในเรื่องนี้พี่ต่ายจะใส่ชุดว่ายน้ำกระโดดลงไปเล่นกับโลมา
หรือไม่ก็คือเป็นอาหารของปลาโลมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว
เพราะว่าชื่อเรื่อง
นะแต่ว่าเขาจับพี่ต่ายใส่แว่นน่ะ
ค่ะ
คือลุคก็เลยดูเป็นผู้ใหญ่ไปเลย
ใช่ค่ะ
จริงๆตัวจริงยังอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
<laughs>
22นะคะตัวจริง
ค่ะต้นๆค่ะ
22
<laughs> รุ่นใกล้ๆกันนะคะ
เออ
นะครับท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาโฟนอินเพื่อคุยกับพี่ต่ายแล้วก็คุยกับหมอกอล์ฟแล้วก็น้องยุ้ยได้นะครับที่หมายเลขนะครับ
ใช่ค่ะ
023383837 นะครับสามารถโทรมาคุยกันได้ร่วมทุกสายที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับมีรางวัลให้แน่นอนนะครับ
ค่ะหรือว่าเจอหมอก๊อฟข้างนอกที่ไหนก็ถามปรึกษาปัญหาเรื่องสุขภาพได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับก็อย่างพี่ต่ายเนี่ยนะครับ ผ่านงานละครมาหลายหลายเรื่องมากเลยนะครับเรื่องที่ก๊อฟจำได้เลยแล้วก็ชอบมากตอนนั้นก็คือหวานมันฉันคือเธอ
อ๋ออุ๊ยแสดงว่าเกิดนานแล้วดิ
คือใครที่เกิดทันช่วงก๊อฟเนี่ยนะ
<laughs> ถ้าเรื่องนี้ทันนะ ถ้าเรื่องนี้ทันนะโอเคไม่ต้องพูดเรื่องอายุเลยนะ
เอาเอา
จะไม่ต้องพูดคือเราวัยใกล้กันพี่ต่าย
ค่ะค่ะ แสดงว่าทันอยู่นะ
นะ
เอาเรื่องยุ้ยชอบเรื่อง
เรื่องไหน
ค่ะ
สลับร่างสร้างรัก
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
หวานมันฉันคือเธอ
แสดงว่า วัยเดียวกัน
วัยเดียววัยใกล้เคียงเหรอคะ
วัยเดียวกัน บอกเขาไปซะงั้น
ไม่เขาก็มีมาฉายใหม่เขามีมาฉายให้ดูอีกอะไรประมาณนี้
แล้วก็เรื่องนั้นเนี่ยสลับร่างกับพี่เคิร์ก
ใช่ค่ะพี่เคิร์กเลย
ยากไหมครับในการที่ต้องเรียนรู้เรื่องของความเป็นผู้ชายในบรรยากาศที่เรายังเป็นผู้หญิงอยู่เนี่ยจะต้องแกล้งห้าวแกล้งแบบไปชอบผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงตอนนั้นนะก็
ครับ
อืม
ยากนะ
อือฮึ
ยากเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกด้วย
อืม
ครับ
ค่ะที่เข้าในมาในวงการแล้วก็ได้มารับบทที่แบบค่อนข้างที่จะท้าทายมาก
อืม
อืม
อืมค่ะ
แล้วก็ความยากของการแสดงเนี่ยถ้าเกิดระหว่างอย่างสมมุติว่ามีละครละแต่ที่ไปติดตามพี่ต่ายแล้วชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งก็คืองานภาพยนตร์
ค่ะ
เรื่อง